สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนๆเล่น Charge Blade แบบละเอียดเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอันนี้ผมเล่นในทาง PS4 นะครับถ้าผมบอกว่าสามเหลี่ยมมันจะคือการคลิกซ้ายในด้านของ PC นะครับถ้าผมบอกว่า O มันก็คือการคลิกขวาใน PC นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Charge Blade หลักๆนะครับจะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับก็คือแบบ Impact กับแบบ Elemental นะครับแบบ Impact เนี่ยน้ำยาของเรานะครับจะถูกนับเป็นการโจมตีแบบระเบิดนะครับเราจะสามารถ KO monster ได้ด้วย ถ้าเราเอาน้ำยาของเราเนี่ยไปโจมตีตรงหัวของ monster นะครับซึ่งสกิลที่สามารถเพิ่มความรุนแรงของน้ำยาแบบ Impact ได้เนี่ยก็จะมีอยู่สกิลเดียวเลยนะครับนั่นก็คือ Artillery แต่ก็จะมีสกิลแถมอีกสกิลหนึ่งนะครับแต่อันนี้จะเป็นการกินข้าวแมวก็คือ Feline Bombardier เราสามารถเพิ่มความแรงให้กับ damage แบบระเบิดได้ด้วยนะครับและแบบที่ 2 ต่อมานะครับก็คือน้ำยาแบบ Elemental นะครับซึ่งแบบธาตุเนี่ย motion value ของการระเบิดธาตุเนี่ยจะถูกคำนวณมาจากธาตุอย่างเดียวเลยนะครับ damage ฝั่ง raw ของเราจะไม่ถูกเอามาคิดเลย เพราะฉะนั้นนะครับยิ่งเรามีธาตุสูงเท่าไหร่นะครับน้ำยาของเราก็จะยิ่งระเบิดแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ และทั้ง 2 แบบเลยนะครับทั้งแบบ Impact แล้วก็แบบ Elemental Fire เนี่ยการระเบิดน้ำยานะครับจะไม่มีการติด Critical ใดๆเลยนะครับจะเป็น damage raw pure ๆเลย ส่วนทางฝั่งสกิลที่จำเป็นในการเล่น Charge Blade นะครับก็จะมีสกิลแรกก็คือ Magazine นะครับอันนี้จะทำให้เราเพิ่มขวดน้ำยาของเราจาก 5 ขวดเป็น 6 ขวดนะครับก็เท่ากับว่าเราเพิ่ม damage ขึ้นมา 20%เลยนะครับในการใช้ SAD แรงมากๆเลยสกิลที่ 2 ต่อมานะครับก็คือสกิลโฟกัสนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ใส่ที่เลเวล3เลยเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยชาร์จน้ำยาได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับจะเหมาะมากในการที่เราใช้ชาร์จเก็บน้ำยานะครับต่อมาและสกิลที่ 3 ก็คือสกิลการ์ดนะครับสกิลการ์ดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราใส่ไว้ที่เลเวล1เป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ไว้ที่เลเวล1แล้วเราชาร์จโล่ของเราเป็นสีแดงนะครับ แล้วเวลาเราตั้ง guard point เนี่ย Charge Blade จะมีการ guard point นะครับ เราจะสามารถเคาน์เตอร์การโจมตีของ monster ได้นะครับ เกือบทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองกด guard point ไม่แม่นนะครับ ก็ผมแนะนำว่าให้ใส่การ์ดที่เลเวล5เลยก็ได้นะครับ อันนี้จะสามารถตั้งเคาน์เตอร์ได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับและอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าสกิล Artillery เนี่ยเป็นสกิลที่สามารถเพิ่มความแรงให้กับ Charge Blade แบบ Impact นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถใช้สกิล Artillery กับ Charge Blade แบบธาตุได้นะครับอันนี้จะไม่สามารถเพิ่มอะไรได้เลย และสกิลธาตุนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่จำเป็นในการเพิ่ม damage ให้กับ Charge Blade แบบธาตุของเรานะครับอันนี้ก็ต้องเลือกกันว่าเราเนี่ยเล่น Charge Blade แบบไหนนะครับแล้วก็ใส่สกิลให้ถูกต้องด้วยนะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่โหมดดาบของ Charge Blade กันเลยนะครับในโหมดดาบของ Charge Blade นะครับคอมโบแรกก็จะเป็นคอมโบสามเหลี่ยมนะครับเราสามารถกดสามเหลี่ยมได้3ครั้ง แล้วก็จบด้วยการ spinning slash นะครับ ต่อมานะครับถ้าเป็นคอมโบ O นะครับ ก็คือเราสามารถกดได้ กด O ได้ครั้งเดียวมันจะเป็นการ rising slash ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรากด O ค้างเอาไว้จะเป็นการชาร์จดาบนะครับ ท่านี้จะเป็นการชาร์จ Charge Blade ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เราจะใช้ท่านี้บ่อยมากๆเลยในการชาร์จ Fire ของเรานะครับ และเมื่อเราชาร์จ Fire ของเราแล้วนะครับ Charge Blade เนี่ยมันจะมี mechanic อยู่ mechanic นึง ถ้าเราตีไปเรื่อยๆจนดาบเราร้อนนะครับ พอดาบเราร้อนแบบนี้ปุ๊บเราจะไม่สามารถตีได้เลยนะครับ เราจะต้องเก็บไฟของเราก่อน ถ้าเราตีไปมันก็จะเด้งออกมานะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งการเก็บ phial เนี่ยเราสามารถทำได้โดยการกดกันนะครับกดกันก่อนแล้วก็กด O นะครับ มันก็จะเป็นการเก็บน้ำยาหรือเก็บ phial ของเราเข้าไปในขวดนะครับแล้วเราก็จะสามารถทำการชาร์จต่อได้เลยนะครับ ซึ่งการเก็บ phial ของเราเนี่ยมันก็จะเก็บได้2แบบนะครับถ้าเราตีแล้วตรงหลอด phial ของเรานะครับเป็นสีเหลือง เวลาเราเก็บ phial จากหลอดสีเหลืองเนี่ยเราจะได้แค่3ขวดนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามีหลอด phial ของเราเป็นสีแดงนะครับเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เราชาร์จดาบเราเป็นสีแดงแล้ว การเก็บ phial ของเรานะครับจะได้เต็มที่6ขวดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการชาร์จดาบนะครับขั้นที่1เนี่ยเราจำเป็นต้องชาร์จโล่ของเราก่อนนะครับ Charge Blade เนี่ยการชาร์จโล่ของเราก็จะเป็นการเพิ่มพลังในการป้องกันของโล่ของเรานั่นเองนะครับซึ่งการที่เราจะชาร์จโล่ของเราได้นะครับเราจำเป็นต้องใช้ท่า Shield Thrust นะครับซึ่งท่า Shield Thrust เนี่ยเราสามารถกดได้โดยการกดสามเหลี่ยมกับ O พร้อมกันตามจากการโจมตีอะไรก็ได้เลยนะครับของ Charge Blade ยกตัวอย่างเช่นเราฟันธรรมดาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ Shield Thrust เราชาร์จดาบนะครับ แล้วก็ Shield Thrust แล้วหลังจากเราใช้ Shield Thrust เนี่ยเราสามารถตามได้ด้วยหลายท่าเลยนะครับเราจะโจมตีต่อก็ได้หรือว่าถ้าเรากดสามเหลี่ยม O อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการใช้ Super Elemental Discharge นะครับหรือว่าท่าไม้ตายของ Charge Blade นั่นเอง ประมาณนี้เลยครับ ซึ่งไอ้ท่าไม้ตายของ Charge Blade เนี่ยมันจะมีอยู่2โหมดนะครับโหมดแรกก็คือ Elemental Discharge ธรรมดาจะเป็นการระเบิดไฟออกไปแค่1อันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Super Elemental Discharge หรือที่เราจะเรียกกันติดปากว่า SAD นะครับอันนั้นจำเป็นจะต้องชาร์จโล่ของเราก่อนนะครับถึงจะชาร์จได้โอเคเรามาชาร์จโล่ของเรากันก่อนเลยดีกว่านะครับกด Shield Thrust นะครับแล้วก็ตามด้วย SAD และหลังจากนั้นให้เรากดกันนะครับมันก็จะเป็นการหมุนดาบแล้วก็เก็บโล่เข้ามานะครับ ประมาณนี้เลยจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายบนของเราเนี่ยโล่ของเราจะติดไฟเป็นสีแดงแล้วนะครับเมื่อเราชาร์จโล่ของเราแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันของโล่ของเราได้เยอะมากๆเลยก็เท่ากับว่าเรามี skill guard เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งการชาร์จโล่ของเราเนี่ยมันจะส่งผลกับการ guard point ของเรานะครับถ้าเราไม่ชาร์จโล่ของเราเราจะไม่สามารถใช้ guard point ได้เลยนะครับต่อมานะครับเมื่อเราชาร์จโล่ของเราแล้วเนี่ยเรายังสามารถชาร์จดาบของเราได้ด้วยนะครับโดยการเอาดาบปักเข้าไปในโล่นะครับก็คือถ้ากดเก็บไฟของเรานั่นแหละกดกันนะครับแล้วก็กด O มันจะเป็นการปักดาบเข้าไปในโล่ของเราใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นให้เรากดสามเหลี่ยมค้างเอาไว้นะครับจะเป็นการชาร์จดาบของเราก็คือเราจะดึงพลังของตัวน้ำยานะครับมาเคลือบดาบเอาไว้ แล้วก็จะตีออกมาแบบนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้นะถ้าเราเอาดาบของเราไปตีนะครับมันจะมี mechanic ในการระเบิดติดมาด้วยนะครับก็คือน้ำยาของเรานั่นเองเราไปตีแบบนี้ที่หน้า monster เราก็สามารถ KO monster ได้นะครับ แล้วข้อดีอีกหนึ่งอย่างของการชาร์จดาบของเรานะครับเราจะตีดาบไม่เด้งเลยสังเกตว่าตอนนี้ดาบของผมร้อนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าผมตีไปเนี่ยมันก็ยังไม่เด้งนะครับเพราะว่าผมได้ชาร์จดาบของผมไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าชาร์จดาบเนี่ยมันจะติดแค่แป๊บเดียวนะครับประมาณ45วินาทีเองก็ต้องชาร์จกันบ่อยๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่โจมตีได้รุนแรงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาดาบของเราปักเข้าไปในโล่นะครับแต่เราไม่ได้ชาร์จจน max เนี่ยมันก็จะเป็นการดึงดาบแล้วเสยขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีนะครับในการ reposition หรือว่าใช้ท่าอื่นต่อนะครับ ประมาณนี้เลยและสุดท้ายนะครับก็คือการชาร์จขวานของเรานะครับซึ่งในภาค iceborne เนี่ยเขาได้เพิ่ม mechanic ใหม่เข้ามานั่นก็คือ Savage Axe นะครับเป็นการทำให้ขวานเราหมุนซึ่งการใช้ Savage Axe เนี่ยมันก็จะเหมือนกับการชาร์จโล่เลยนะครับทำได้โดยการกด Shield Thrust นะครับแต่ว่าแทนที่เราจะกดด้วย R2 นะครับเป็นการกันเนี่ยเรากดด้วย L2 นะครับเป็นการยิง Slinger มันก็จะเป็นการชาร์จดาบใช้ท่า Savage Axe ตวัดดาบไปข้างหลังนะครับแล้วก็ทำให้ดาบขวานของเราเนี่ยจะหมุนติ้วๆเป็นใบเลื่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดู จะเห็นว่าขวานของเรานะครับจะถูกชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเล่น Charge Blade นะครับมันจะมี2โหมดด้วยกันหลักๆก็คือโหมดดาบกับโหมดขวานนะครับวิธีการที่เราจะเปลี่ยนดาบเป็นขวานนะครับมีได้หลายวิธีเลยวิธีแรกนะครับก็คือการกดกันนะครับแล้วก็กดสามเหลี่ยม จะเป็นการเข้าสู่โหมดขวานเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรากด R2 อีกครั้งหนึ่งหรือว่ากดกันตอนเราอยู่ในโหมดขวานนะครับเราก็จะกลับไปสู่โหมดดาบทันทีเลยนะครับและอีกหนึ่งท่าที่สามารถเข้าสู่โหมดขวานได้เร็วมากๆเลยนะครับนั่นก็คือท่าเก็บไฟล์ของเรานั่นเองนะครับและท่านี้ก็เป็นท่าที่สามารถเอา DPS ออกมาได้สูงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะเข้าสู่การใช้โหมดขวานระดับ2นะครับนั่นก็คือ Axe Elemental Discharge เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ในกรณีที่เราชาร์จดาบเอาไว้แล้วนะครับ และดาบเราร้อนแล้วเนี่ยเป็นสีแดงแล้วเราจำเป็นจะต้องเก็บไฟล์ของเราใช่ไหมครับซึ่งพอเราเก็บไฟล์ของเราเนี่ยเราสามารถกดตามด้วย O นะครับมันจะเป็นการเข้าสู่โหมดขวานอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นการตี combo ที่ 1 ของขวานออกไปเลยนะครับนั่นก็คือ Axe Elemental Discharge แต่ว่าถ้าเรากด Axe Elemental Discharge 2 ครั้งติดกันมันก็จะเป็นการเหวี่ยงขวานนะครับกด O 2 ครั้ง ท่านี้เป็นท่าที่มี DPS ที่สูงมากๆเลยนะครับท่าต่อมาในโหมดขวานนะครับถ้าเรากดสามเหลี่ยม2ครั้งมันก็จะเป็นการทำ Axe Slash นะครับ แต่ท่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้กินไฟล์ของเรานะครับจะไม่มีการระเบิดไฟล์ของเราติดมา และอีกหนึ่ง combo ที่น่าสนใจนะครับก็คือการเอาสามเหลี่ยมกับ O มาสลับกันนะครับในโหมดขวานกดสามเหลี่ยม1ครั้ง แล้วก็กด O 1ครั้งนะครับมันจะเป็นการใช้ Elemental Discharge 2 นะครับ ซึ่ง combo O ของ โหมดขวานเนี่ยมันจะเป็นการใช้ไฟล์ไปในตัวด้วยนะครับทุกครั้งที่เราหมุนไปเราจะเสียไฟล์ไป1ครั้งนะครับ และ combo สุดท้ายของขวานนะครับก็คือเมื่อเรากด combo O นะครับ Axe Discharge เนี่ยเราหมุน2ครั้ง มันจะมีแอนิเมชันอยู่ตรงนี้ มันจะเป็น Axe Smash นะครับถ้าเราถอยออกมา แล้วเรากดสามเหลี่ยมนะครับมันก็จะเป็นการดึงขวานเหวี่ยงกลับเข้าไปนะครับซึ่งท่านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นท่าที่ดีที่สุดแล้วนะในการโจมตี monster ในโหมด Savage Axe นะครับ คือเราต้องรอแอนิเมชันก่อน ให้มันเหวี่ยงตัวมาข้างหลังแล้วเราค่อยเหวี่ยงขวานกลับไปนะครับ และนอกจากนั้นนะครับในโหมดขวานเนี่ยทุกการโจมตีในโหมดขวานนะครับเราจะสามารถตามด้วยการยิง Slinger ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถใช้ Axe Discharge นะครับแล้วก็ยิง Slinger หรือว่าจะออกมาด้วยการกลิ้งออกมาก็ได้นะครับ ซึ่ง combo Slinger เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง combo ที่ดีมากนะครับถ้าเราใช้ Axe Discharge นะครับ Level 2แล้วก็ตามด้วย Slinger เนี่ย แล้วก็ใช้ Axe Discharge ต่อ Level 2 ได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ Slinger เนี่ยมันยังเป็นการเปลี่ยนทิศทางของขวานของเราได้อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึง Amp Elemental Discharge ของเราหรือว่าท่าไม้ตายของเรากันดีกว่านะครับรวมไปถึง Super Amp Elemental Discharge ด้วยหรือว่า SAD นั่นเอง ซึ่งถ้าเราอยู่ในโหมดขวานนะครับแล้วเราทำการกดสามเหลี่ยมกับ O พร้อมกันมันจะเป็นการใช้ Amp Elemental Discharge เลยนะครับในกรณีที่เราไม่ได้ชาร์จโล่เอาไว้นะครับ มันก็จะเป็นการตีอันเล็กออกไปนะครับจะเป็นการทำ damage 1ครั้งแล้วก็ตามด้วยระเบิดไฟอีก1ลูกนะครับแต่ว่า ในกรณีที่เราชาร์จโล่ของเราไว้แล้วนะครับแล้วเรากดสามเหลี่ยม O ในโหมดขวานนะครับ มันจะเป็นการใช้ Super Amp Elemental Discharge เลยนะครับก็คือ SAD นั่นเอง ซึ่ง SAD เนี่ยจะเป็นการระเบิดไฟล์ทั้งหมดของเราออกไปเลยนะครับไฟล์ที่เหลือทั้งหมดของเราเลย แต่ในโหมดนี้นะครับในกรณีที่เราไม่ได้อยากจะใช้ Super Amp Elemental Discharge นะครับเราอยากจะใช้ Amp Elemental Discharge ธรรมดานะครับวิธีการกดก็คือให้เรากด Amp Elemental Discharge นะครับกดสามเหลี่ยม O นี่แหละกดใช้ Super Amp SAD นะครับแล้วก็หลังจากนั้นในจังหวะ Animation ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกดหลังกับสามเหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยน Super Amp Elemental Discharge ของเราให้เป็น Amp Elemental Discharge ธรรมดานะครับ SAD เปลี่ยนเป็นแบบธรรมดา ถ้าเรากดสามเหลี่ยมหลังกับสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะใช้ amp แบบธรรมดาออกไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ดีมากๆนะครับในกรณีที่เรากดพลาดหรือว่ากดผิดในบางกรณีแล้วเราไม่ได้อยากจะเสียไฟล์ของเราไปนะครับจะได้ไม่ต้องชาร์จใหม่หรือว่าในบางกรณีที่แอนิเมชันของ monster นะครับถ้าเราใช้ท่าใหญ่ไปเนี่ยมันจะไม่โดนเพราะว่า monster มันมีแอนิเมชันที่เคาน์เตอร์กลับมาได้หรือว่ามันเร็วนะครับเป็น monster ที่เร็วเราก็เลือกใช้แบบธรรมดาก็ได้นะครับ และอย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับวิธีการใช้ Elemental Discharge นะครับก็จะมีอีกหนึ่งวิธีถ้าเราอยู่ในโหมดดาบนะครับให้เรากดสามเหลี่ยม O 3 ครั้งติดกันนะครับมันก็จะเป็นการใช้ Elemental Discharge เลย และในโหมดนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเราไม่ได้อยากจะใช้ SAD เนี่ยในกรณีที่เราชาร์จดาบของเราไว้แล้วนะครับก็กดหลังกับสามเหลี่ยมได้เลยนะครับ เรื่องต่อมาของ Charge Blade นะครับก็คือการ Hopping Slice นะครับหรือว่าการ Slide Slash นั่นเองซึ่งการ Hopping Slice เนี่ยหลักๆคือการ Reposition ของเรานะครับเป็นท่าที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งการ Hopping เนี่ยเราจะสามารถ hop ไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับหลังจากที่เราโจมตีนะครับอะไรก็ได้ในโหมดดาบนะครับเราตีหนึ่งครั้งนะครับเราสามารถกดกระโดด hop นะครับกด X นั่นเองในการกลิ้งนะครับมันจะเป็นการ hop ไปทางขวา หรือว่าทางซ้ายก็ได้นะครับ กดชาร์จนะครับแล้วก็ hop ออกมาท่านี้เป็นท่าที่จำเป็นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราชาร์จแล้วเนี่ย เราจะมีแอนิเมชันที่ค้างอยู่ตอนนั้นค่อนข้างนานเลยนะครับแล้วเราจะกันไม่ได้ด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นการ hop ออกมาเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ตี1ครั้งตี2ครั้งนะครับตี3ครั้ง ก็ hop ได้นะครับแต่จะได้แค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับถ้าเรากดหลังเนี่ยมันจะเป็นการกลิ้งออกมานะครับต่อมาก็คือ slide slash นะครับซึ่ง slide slash เนี่ยเราก็สามารถกดตอนไหนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแทนที่เราจะกดกลิ้งนะครับเราเป็นกด O แทนนะครับ มันก็จะเป็นการกลิ้งแล้วก็ทำตัวใช้ท่า slide slash 1ครั้งนะครับหมุนตี1ครั้ง แล้วการต่อจาก slide slash เนี่ยเราก็ยังสามารถ hop ได้อีก1ครั้งนะครับ เพราะว่าการ slide slash เนี่ยมันก็นับเป็นการโจมตี1ครั้งเหมือนกันซึ่งท่านี้เนี่ยเป็นการ repositioning ของ Charge Blade ที่ดีมากๆเลยนะครับท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่จะทำให้เรานะครับเล่น Charge Blade ได้พริ้วมากๆเลยนะครับถ้าเราใช้ได้ชำนาญแล้ว และ mechanic สุดท้ายที่สำคัญมากๆในการเล่น Charge Blade เลยนะครับนั่นก็คือ guard point ครับผม guard point เนี่ยจะเป็นท่าที่สามารถตั้งเคาน์เตอร์ได้ของ Charge Blade เลยนะครับแต่ว่าการที่เราจะใช้ guard point ได้เราจำเป็นต้องชาร์จโล่ของเราก่อนเท่านั้นนะครับซึ่งการใช้ guard point เนี่ย guard point ของมันก็คือมันจะมีแอนิเมชันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยกันได้แรงขึ้นถ้า monster ตบมาโดนตรงจังหวะตรงนั้นพอดีนะครับหรือว่าการตั้งเคาน์เตอร์นั่นเองแต่การใช้ guard point ของ Charge Blade นะครับมันไม่ได้กดได้ตรงๆง่ายๆนะครับเพราะว่ามันจะไปอยู่ในการแอนิเมชันอย่างอื่นการ movement แบบอื่นนะครับโดยหลักๆแล้วจะเป็นจังหวะที่เราเอาโล่ไปไว้ด้านหน้าของเรานะครับ guard point อันแรกนะครับมันจะอยู่ในท่าที่เราเปลี่ยนจากโหมดดาบไปเป็นโหมดขวานนะครับในจังหวะตรงนั้นเนี่ยที่เราเอาดาบปักเข้าไปในโล่นะครับโล่ของเราจะกางออกแล้วไปอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยก็คือ guard point นะครับถ้าเราสามารถใช้ท่านี้ได้ตรงจังหวะแล้ว monster โจมตีมาพอดีนะครับจังหวะที่เราเอาดาบปักเข้าไปในโล่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ถ้าเราใช้ guard point ติดนะครับแบบนี้เมื่อกี้คือ guard point ติดแล้วนะครับมันจะมีแสงสายฟ้าออกมานะครับหรือว่าแสงของชาร์จน้ำยา Impact ของเรานั่นเองหรือว่าถ้าเป็นดาบแบบธาตุนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์แบบธาตุของธาตุธาตุนั้นออกมานะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยหลังจากเรากด guard point ติดแล้วนะครับถ้าเรากดสามเหลี่ยมกับ O ตามมาเราจะสามารถใช้ Super Elemental Discharge หรือว่า M Elemental Discharge ได้เลยนะครับหรือว่า SAD ของเรานั่นเอง มันจะสามารถใช้ ulti ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือการเคาน์เตอร์ที่ดีที่สุดของ Charge Blade เลยนะครับ เป็น M ธรรมดาก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็ต้องกดหลังกับสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แล้วท่าต่อมาของ guard point นะครับก็คือหลังจากเราใช้ spinning slash นะครับซึ่ง spinning slash เนี่ยมันอยู่ในหลายท่าเลยนะครับเรากดสามเหลี่ยม3ครั้ง ตรงจังหวะสุดท้ายนะครับที่โล่เราไปอยู่ข้างหน้าอันนั้นก็จะมี guard point เหมือนกันเราเปลี่ยนโหมดขวานกลับมาเป็นโหมดดาบนะครับอันนี้ก็จะมี spinning slash เหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งท่าก็คือ slide slash นะครับการจบ slide slash เนี่ยที่เราสไลด์แล้วหมุนตัวใช่ไหมมันก็จะจบด้วย spinning slash เหมือนกันนะครับ มานี้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกแบบเลยนะครับ อันแรกนะครับก็คือคอมโบสามเหลี่ยมของเรานะครับ ต่อมาที่2นะครับก็คือการเปลี่ยนจากโหมดขวานกลับมาเป็นโหมดดาบนะครับ อันนี้ก็จะมี guard point เหมือนกันครับผม ต่อมาก็คือการทำ slide slash นะครับ แบบนี้เลยครับผม และอีกหนึ่ง guard point นะครับที่ใช้ยากมากๆเลยและเพิ่งเพิ่มเข้ามาในภาค iceborne นะครับนั่นก็คือ guard point ที่อยู่ระหว่างท่า Savage Axe นะครับตรงที่เราเปลี่ยนใช้ท่า Savage Axe เนี่ยเราสามารถเป็น guard point ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับ guard point เนี่ยเรายังสามารถตามด้วยการยิง Slinger Burst ได้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดสามเหลี่ยมหลังจากการยิง Slinger Burst นะครับจะเป็นการใช้ Spinning Slash ออกไปแต่ถ้าเรากด O เนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ขวานวิ่งออกไปเลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม และเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือสไตล์การเล่นของ Charge Blade นะครับหลักๆแล้วเนี่ยสไตล์การเล่นของ Charge Blade เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราจัดชุดเซตออกไปยังไงนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้ท่าไหนเป็นท่า main หลักในการทำ damage ของเรานะครับผมจะแบ่งมันออกเป็น 3 อย่างหลักๆด้วยกันนะครับก็คือการที่เราเอา damage หลักแรกนะครับมาจาก SAD หรือว่า Super Elemental Discharge ของเรานั่นเอง และแบบที่2นะครับการที่เราเอา damage มาจากการเล่นสาย Savage Axe นะครับหรือว่าการหมุนขวานของเรานั่นเองนะครับและแบบที่3นะครับก็คือการเล่นสาย guard point นะครับก็คือเราจะโฟกัสในการตั้งเคาน์เตอร์แล้วก็ใช้ SAD นะครับแต่ว่าจริงๆสายนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับสายแรกนะครับสายที่เราจะใช้ SAD ตรงๆเลยซึ่งในการเล่นสาย SAD นะครับท่าที่เราจะโฟกัสใช้หลักๆเลยนะครับก็คือ SAD เพราะฉะนั้นเราจะไม่จำเป็นต้องใส่ชุดกันคมหรือว่า Master Touch นะครับเพื่อจะเน้นว่า damage หลักของเราจะมาจากน้ำยานะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งคมทั้ง cri อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีผลกับ damage ที่มาจากน้ำยาของเราเลยนะครับ วิธีการเล่นหลักๆนะครับเราก็จะทำการชาร์จโล่นะครับแล้วก็เก็บไฟล์เอาไว้เราสามารถเก็บไฟล์ได้2ชุดนะครับ ประมาณนี้ ก็คือเราเก็บไว้ในขวดน้ำยาก่อนชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เราชาร์จค้างเอาไว้อีกชุดหนึ่งนะครับโดยที่ยังไม่ต้องเก็บแล้วเมื่อเราอยู่ในโหมดนี้แล้วเนี่ยเราก็จะหาจังหวะนะครับในการใช้ SAD ให้โดนตัวมอนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ยิ่งถ้าเล่นหลายคนนะครับที่ออกไปสู้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็จะมี opening ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็เก็บน้ำยาไว้เยอะๆเลยนะครับปกติแล้วก็รอหาจังหวะที่เราจะสามารถใช้ SAD ลงมอนได้นะครับ สไตล์การเล่นแบบที่2นะครับนั่นก็คือการเล่นสายตั้งเคาน์เตอร์นะครับสไตล์การเล่นในนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการเล่นแบบโซโล่มากกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นแบบโซโล่เนี่ยมอนมันจะเล็งเราคนเดียวใช่ไหมเราก็จะสามารถตั้งเคาน์เตอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่ง skill ที่ผมได้บอกไปว่าจำเป็นมากในการตั้งเคาน์เตอร์ก็คือ skill guard นะครับถ้าเราได้ใส่การ์ดไปที่เลเวล5นะครับแต่ว่าเวลาเราโดน Impact แล้วเราไม่ได้ลดมากโดยที่เราไม่ติด guard point นะครับเราก็ยังสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบคิดว่าตัวเองกด guard point ไม่เก่งนะครับก็ผมแนะนำว่าให้ใส่การ์ดไปที่เลเวล5เลยก็ได้นะครับอันนี้จะทำให้เราเคาน์เตอร์ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับก็คือนะครับการเล่นสายเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็จะหาจังหวะในการใช้ guard point นะครับแล้วก็ส่วนท่า Elemental Discharge หรือว่า Super Elemental Discharge ของเราไปนะครับ แล้วก็ส่วน SAD ไปเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือการเล่นสายขวานนะครับซึ่งการเล่นสายขวานเนี่ยมันจะ require หลายอย่างเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโหมดที่ค่อนข้างช้าเลยแล้วก็ยังจำเป็นจะต้องใส่ชุด Master Touch ด้วยนะครับจริงๆไม่จำเป็นก็ได้แหละแต่ว่ามันก็จะเป็นท่าที่เปลืองคมมากๆเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นสายขวานเนี่ยเราก็จะทำการชาร์จขวานก่อนนะครับเป็นโหมด Savage Axe ติดขวานขึ้นมาขวานของเราเนี่ยก็จะทำการหมุนเป็นใบเลื่อยนะครับและ combo ที่เราจะใช้หลักๆก็คือ combo ขวานในการทำ damage เลยนะครับ ซึ่ง combo ที่จำเป็นมากๆเลยนะครับในโหมดขวานเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น combo ในการเก็บไฟล์ของเราแล้วก็ตามด้วยการใช้ขวานนะครับ แล้วก็เก็บไฟล์ปุ๊บแล้วก็ตามด้วยการใช้ขวานเลยนะครับ แล้วเราอาจจะกลับมาชาร์จต่อก็ได้นะครับอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เก็บไฟล์นะครับแล้วก็ใช้ขวานวนไปนะครับ อาจจะตามด้วย การยิง Slinger ก็ได้นะครับ Slinger ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นในการเล่นโหมดขวานนะครับ ในการเล่นโหมดขวานเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องชาร์จโล่ก็ได้นะครับแค่เราชาร์จขวานเอาไว้ เราก็สามารถเล่นโหมดขวานได้แล้วนะครับ แต่เวลาเราอยู่ในโหมดขวานเนี่ยแล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับไฟของเรามันจะลดลงเรื่อยๆนะครับมันจะกินไฟของเราไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ใช้ เราก็จะต้อง maintain ไฟของเรานะครับหรือว่าน้ำยาของเราเนี่ยให้อยู่ตลอดเวลาโดยการกลับมาชาร์จนะครับ ท่านี้แหละเป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าท่านี้เลย แล้วก็หมุนกลับไปนะครับชาร์จน้ำยา แล้วก็ เก็บน้ำยาแล้วก็ดึงขวานออกมานะครับหมุนหนึ่งรอบแล้วก็กลับไปอยู่ในโหมดโล่ของเรานะครับซึ่งมันข้อดีนะครับในการที่เราอยู่ในโหมดดาบเนี่ยคือเรากันได้นะครับแล้วในกรณีที่เราติด guard point นะครับเราก็สามารถตามด้วยการใช้ท่าเก็บน้ำยานะครับแล้วก็ดึงขวานออกมาหมุนขวานต่อได้เลยนะครับ แบบนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องตามด้วย SAD ก็ได้นะครับเราสามารถตามด้วยท่าอะไรก็ได้เลยนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคลิปสอนเล่น Charge Blade ในวันนี้นะครับผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนเลยนะครับที่เพิ่งอยากจะหัดเล่น Charge Blade หรือว่าอาจจะเล่น Charge Blade อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลืม mechanic บางตัวของมันไปนะครับก็คิดว่าน่าจะช่วยให้เพื่อนๆได้เล่น Charge Blade ได้สนุกขึ้นนะครับและสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับช่อง mattmass ผมก็จะน่าจะมีคลิป mechanic ประมาณนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมเรื่อยๆเลยนะครับทั้งเกม Monster Hunter หรือว่าเกมอื่นๆด้วยนะครับโอเคถ้ายังไงวันนี้ mattmass ก็ขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ